วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคมครับ เป็นวันพฤหัส พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีกระเป๋าสัมภาระหลงลืม ลักษณะเป็นกระเป๋าสะพายข้างสีดำ อยู่ขาเข้าประตู สิบเอ็ด ผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ ตอนนี้สังเกตการอยู่และรอเจ้าหน้าที่เข้าเคสนะครับ เราไม่สามารถเข้าไปตรวจค้นสัมภาระของผู้โดยสารได้ เพราะว่าเรามีหน้าที่แค่จับตาดูนะครับ ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ครับตอนนี้ก็ทำได้แค่รอครับผม เบื้องต้นผมได้แจ้งหัวหน้าไปเรียบร้อยนะครับ แจ้งจรหนึ่งสามไปที่เรียบร้อยนะครับ และจรหนึ่งสามได้ทำการแจ้งไปที่ศูนย์ศูนย์นะครับ หรือศูนย์กล้องเองนะครับผม ให้ศูนย์กล้องประสานไปทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ ตระเวนและก็ อี โอ ดี เป็นลำดับขั้นต่อไปนะครับ นี่ระหว่างนี้ก็มีระหว่างรอก็มีผู้โดยสารค่อนข้างที่จะบางเบานะครับ ก็ไม่บางเบาสักทีเดียวนะครับ ก็กลางๆ อากาศค่อนข้างดีครับผม ไม่ร้อนเกินไป ไม่อบอ้าวเกินไปครับผมได้ครับ
เฮ้ยนานแล้วเนี่ยคันเนี้ย
สักพักหนึ่งมันขึ้นไอเหลียงมา มา มาแจ้ง เดี๋ยวแจ้งผมแจ้งอิวไอหัวหน้าไปแล้ว
รถรถเก๋งคันนี้นานแล้ว
ใช่เหรอ
ผู้หญิงกับครอบครัว
อืม โอเค
โอ้งานงอก ว่าไว้
อยู่ยังไงให้งานงอกก่อน
เอออยู่ไงให้งานงอกก่อนจะจบเกมอยู่นะ
<laughs>
โอ้ตาย
จะออกเวรพอดีอ่ะ โอ้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ เป็นเวลาที่จะใกล้ออกเวรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผู้โดยสารก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ หน้าชานชาลาเริ่มเต็มแล้วนะครับผม ตอนนี้เราทำได้แค่รอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับผม นานแท้ล่ะ มาประกาศเพื่อน นี่ก็สามนาทีแล้วครับ เวลาเข้าเคสเขาน่าจะไม่เกินห้านาทีให้ไวที่สุดนะครับ หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้า เป็นงานจร งานจราจรอะจรหนึ่งห้าต้องถึงเคสภายในห้านาที ห้านาทีประมาณนั้นแหละ ครับตอนนี้หัวหน้าผมก็มาแล้วนะครับ เดินมากันนู่นเลยครับผม เดินมานู่นเลย หมวกแดงๆเห็นไหมอ่า สุดหล่อต่อยตึง โอเคก็เข้าเคสไม่เกินห้านาทีนะครับ หัวหน้าผมก็มาแล้ว เป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับ เจ้าหน้าที่ตะเวนนะครับ ให้ตะเวน ประสาน ต่อไปนะครับ ครับ
เดี๋ยวให้ อี ดี มาเอาดีกว่า
ใช่ แล้วแต่หัวหน้าจะพิจารณา พี พีรพงศ์ครับ ต้องรอ อี โอ ดี ต่อไปนะครับ ต้อง เนื่องจากเราไม่มีอุปกรณ์ที่จะตรวจสอบได้นะครับ เป็น กระเป๋าลักษณะปิดนะครับ ให้หัวหน้าเขาแจ้งไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีผู้แสดงตัวนะครับ ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อให้ ผู้โดยสารมาแสดงตัวนะครับ โอเคครับ ผู้โดยสารมาแสดงตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้ผมไม่ได้ บอก
Just a backpack โอเค
อันนี้ข้างในเป็นอะไรครับ มีบัตรประจำตัวไหม
ประชาชนมีครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
เดี๋ยว โอ้ โอเคกำลังจะไปแจ้งความ
โอเคนะครับ พอดียืนเฝ้าให้อยู่ครับผม
โอ้ผมว่าขอบคุณพี่มากเลย
ครับผมยินดีให้บริการครับผม
ขอบคุณพี่มากมาก
ยินดีครับผม
เห็นแล้วเห็นพี่ยืนกันเอ๊ะผมสงสัยว่าเอ๊ะ
ครับผม
อ๋อคือยังไงฮะผมขอเรียนถามพอมีกระเป๋าต้องสงสัย
ต้องยืนตรวจต้องรอผู้โดยสารครับ
ไม่คือทางเจ้าที่เขาแจ้งแจ้งกับผมมาตรวจสอบถ้าเป็นกระเป๋าอย่างนี้ผมก็จะเรียกเจ้าที่
ใช่ครับผม ครับผม
ดีดีมาตรวจสอบแล้วก็นำไปเก็บที่ราชความ
โอ้ผมขออนุญาตถามชื่อพี่นะ จะต้อง ทั้งทั้งสองท่านนะฮะจะขออนุญาต
ครับผม
นำของขวัญเล็กน้อยจากพวกเราก็คือหนังสือที่พวกผมแต่งเองหนังสือเกี่ยวกับเรื่องตำรวจ ขออนุญาตขอที่อยู่พี่ได้ไหม
อ๋อเป็นอาจารย์แต่งหนังสือด้วยนะ
ขอขอ
ได้ครับผม
แสดงความขอบคุณจริงๆ ครับเออขออนุญาตจดชื่อพี่ไว้นะผมที่ส่งทางไปรษณีย์ไงพี่นะ
ไม่
หนังสือเดี๋ยวผมให้พี่ดู เป็นหนังสือเล่มนี้ครับ ผมเป็นเพื่อนกับวุฒิสมาชิกสมหมายกองวิสัยสุข
โอ้ ท่านสมปองรู้จักเอ้ย
สมหมายสมหมายครับ
ท่านสมหมาย
นะครับแล้วก็
จำผิด ท่านสมหมายรู้
แล้วก็ผมภรรยาผมกับผมเนี่ย เขียนหนังสือเล่มนี้ชัยยะสยบไพลี ผู้พิชิตราชายาเสพติดโลกนะครับ นะฮะ
ท่านสมหมาย
ครับ ผม ผมชื่ออดุลชินพงศ์ครับเป็นทนายความ
ครับผม
นะฮะขออนุญาตพี่ทั้งสองท่านเดี๋ยวผม
ได้ครับผม
ผมจะ ส่งหนังสือเล่มนี้มาแล้วก็ให้สมหมายเซ็นเอาไว้ให้
ได้ครับผม
นะครับขอตอบแทนความดีตรงนี้ก่อน
โอ้ โอ้ ได้ลายเซ็นคนดังนี่มันไม่ธรรมดา
นะครับ
<laughs> ได้ลายเซ็นคนดังนี่ไม่ธรรมดา
โอ้ไม่ได้ดังอะไรครับพวกเรานักเรียนตั้งแต่เด็กๆรู้จักกันห้าขวบ
หมู่บ้านที่วิวดอน
ครับ
โอ้โห
แล้ว อะไรนะ ทวีอะไรนะ
หมู่บ้านแฮปปี้วิวดอน
อ๋อแฮปปี้
อ่าครับ เรา
แฮปปี้
อืมที่จะโอเคนะครับ
ปี้วิว เดี๋ยวนะ แฮปปี้วิว
พอลูก
แฮปปี้วิว
ดอนเมือง
ปี้วิวดอนเอ่อมันเบอร์พลอย
ถนนเทิดราชา
วิว อะไรเดี๋ยวผมจำได้แฮปปี้วิวดอนเมืองนะ ดอนเมืองถนนอะไรนะพี่
เทิดราชัน
ถนนเทิด ราชัน
สีกันดอน
สีกันนะครับจุ้งสีกันแขวงจุ้งสีกันนะ แขวง
แบ่งสีกัน
ครับตอนนี้มีผู้โดยสารมาแสดงตัวแล้วนะครับก็
เขตดอนเมือง
หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์
จัดว่า
แฮปปี้
เราทำงานได้
หนึ่งศูนย์สาม
ถูกต้องตามกฎระเบียบนะครับ
หนึ่งศูนย์สอง
สังเกต
อะไรเลย
รอผู้ หนึ่งสังเกตสองรอผู้มาแสดงตัวครับ
อยากถ่ายไว้เลยได้ไหม
สาม แจ้งหัวหน้าครับผม
เออดีเลย
แล้วก็ให้หัวหน้า
เดี๋ยว
แจ้งต่อๆไป นะครับ
เริ่มเลย
หากมีผู้แสดงตัวนะครับเราก็
ท่านนี้ก็มี
ยกเลิกนะครับยกเลิกภารกิจครับผมแล้วก็ ทำการตรวจสอบบัตร
ที่ศาสนาพุทธนะครับ
ประชาชนของผู้โดยสารนะครับว่าตรงหรือเปล่าหากตรงนะครับเราจะทำการคืนให้นะครับ
เรามีกฎหมายเรา ขออนุญาตพี่ ทั้งพี่ทั้งสองคนเลย
เอ่อขอที่อยู่
อ๋อ เอ้ยส่งมาสนสนามบิน
ที่อยู่ส่งให้พี่บุญร่วมได้ไหม
ส่งให้สนามบินเลยก็ได้ครับพี่
อ๋อ
อ๋อ
ส่งมาที่สนามบินได้ได้
อ๋อได้โอเค
ใช่ผม
ใช่ไหมคะ
โอเคครับ
เอ่อแล้วก็ขอ
แล้วก็ชื่อนี่เลยนะ
ของมือถือนี่
เอ่อส่งมาที่สนามบินก็คือที่อยู่ของสนามบิน
ใช่เลยครับผมสนามบินดอนเมืองเลยครับผม
ขอถ่าย
พี่บุญร่วมถ่ายถ่าย
ได้ครับผม
ถ่ายรูปกับพี่บุญร่วมกับพี่สองท่านไว้หน่อย
ได้
เอาไว้ในหนังสือเราเลยนะโอเคเอาเข้ามา ถ่าย อนุญาตครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณทั้งสองคนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เรียบร้อยครับ